โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการ บอกเกี่ยวกับกิจกรรมหรือ สิ่งที่จะอัปเดตหลังจากที่มีการปรับปรุงเซิร์ฟนะครับ วันนี้ก็มีการปรับปรุงเซิร์ฟวันที่ 25 ตอนตี 1ก็คือตอนนี้เลย เวลาในเกม แล้วตอนนี้ก็ไม่สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ อันนี้คือผมเพิ่งดีดออกมาเมื่อกี้เลย แล้วก็เราจะมาพูดถึงสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ อย่างแรกก็คือเพิ่มด่าน Hero Hex ปีศาจเป็นรอบที่ 9 นะครับ รอบที่ 8 ยังเคลียร์ไม่หมดมารอบใหม่อีกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุง skill ของทัตสึมากิร่างปลุกตื่นนะครับ ก็จะมีการปรับตามที่เซิร์ฟจีนได้ปรับนะครับ ก็จะมีตรง skill ตรงนี้ครับที่ว่า มีโอกาส 50% ที่จะทะลุการต้านทานก็คือมีโอกาส 50% ที่จะทะลุ passive ของเด็กร่าง2นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นกระบองเหล็ก2ด้วย ก็สามารถทะลุเป็นเหมือนสามารถติดสถานะฟอร์สได้ ส่วนต่อไปก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมก็จะมีตัว Heavy Tank ลงมาในตู้ให้เราสุ่มนะครับ ส่วนเงื่อนไขเลเวลในการเปิดระดับ เท่าความเร็วต่อสู้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงรูปแบบแพ็คและโซน costume อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูในเกมนะครับตอนอัปเดต ส่วนแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากนี้ก็จะมีการรวมเซิร์ฟนะครับ เพิ่มขึ้นอีก 18 กลุ่ม ซึ่งก็จะประมาณตามนี้เลย ใครที่อยู่ในเซิร์ฟเหล่านี้ก็ยินดีด้วยนะครับ คุณจะมี top เซิร์ฟหรือตัว bug เพิ่มขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ตั้งแต่เซิร์ฟ 329 เป็นต้นไปนะครับ จนถึง 428 บางเซิร์ฟก็จะไม่มีการรวมเซิร์ฟนะ โอเค แล้วก็ช่วงตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรม rate up ของ Super Dark Side นะ อันนี้ใครที่ยังไม่มีก็ไปจัดกันได้ครับ แล้วก็ผมก็มีคลิปที่ผมอัดไว้เมื่อเช้าเป็นการสุ่มทัตสึมากิ ไม่ใช่สุ่มทัตสึมากิ เป็นสุ่มอาวุธทัตสึมากิร่าง2นะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงเช้าแล้วนะครับ เราก็ไปดู กิจกรรมกันเลย ตอนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการสุ่มอาวุธ 3 ดาวของทัตสึมากิแล้วนะครับ ผมก็จะขอทำ quest ให้ได้ 80 assist แล้วก็จะไปทำการรับ ตัวอาวุธเฉพาะมาอีก 4 ใบเพื่อจะสุ่มกันเลยนะครับ ขอข้ามไปเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วครับ ก็ไปทำการรับ 4 ใบที่เหลือของผมมาเลย ก็จะได้สักทีแล้วนะครับ ลูกรักของผม โอเครับมาครับ ของรางวัลทั่วไป เคลียร์กระดานบิงโกเรียบร้อยครับ ก็ไปที่หน้ากิจกรรมกันเลย ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 71 ตัวนะครับ ก็มาดูเลือดอันติกันก่อน โอ้โห มันก็สวยนะ แต่ว่ามันก็ไม่โดดเด่นเหมือนกับโซนิก2 ก็มาครับ มาทำการสุ่มกันเลย สุ่มไปครับ สิ่งที่สำคัญคือให้ครบ ของระหว่างทางก็ไม่ค่อยสนใจนะ ไปครับ 10 ใบสุดท้ายครับ โอเค ก็รับมาเลยครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ ก่อนที่จะสุ่มก็มาทำการสุ่มของทองกันก่อนดีกว่า โอเค น่าจะได้แค่1ชิ้นนะครับ ได้มาเป็นนักรบนะครับ แล้วก็โจมตีป้องกัน ไปเลยครับ รีบๆ ไม่ต้องสน ก่อนที่ผมจะอัพเป็นอาวุธ3ดาว ผมขอทดสอบ damage ของทัตสึมากิกันก่อนนะครับ ตอนนี้พลังก็มีอยู่ที่4ล้าน เดี๋ยวจะใส่ของ damage ล้วนไป แล้วก็จะทำขึ้น5ดาวม่วงตั้งแต่วันสุดท้ายเลย มันไม่ใช่วันแรกแล้วตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นของความเร็วอยู่ เดี๋ยวผมขอเวลาในการทำสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นของ damage แล้ว แล้วก็ทีมที่ใช้ก็จะประมาณนี้เลย damage ก็อยู่ที่ 760,000 แล้วนะครับ ก็ไปลุยกับคุณคนนี้เลย เขาไม่มีคอปู่บอมนะครับ มันจะทดสอบ damage ได้ง่าย ก็เริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอเป็นเปิดอนิเมะก่อนนะครับ เริ่มด้วยบอลทอง ยิง ulti ไปให้ได้บทขยี้นะ ได้มา2ตัวหลังครับ แล้วก็จักรพรรดิเด็กบูทเพิ่มกระหน่ำแล้วก็บทขยี้ครับ ได้เพิ่มมาอีก2ทัตสึมากิ ulti ไป อาวุธธรรมดา ได้ที่19ล้านนะครับ ตีไป20ล้านละกัน โอเคครับ เราก็ไปทำการอัพอาวุธกันเลย โอเคนะครับ เราก็มาทำการอัพอาวุธ3ดาวของมันกันเลย อัพไปครับ พลังเพิ่มขึ้นมา 70,000 แล้วก็ทำการอัพ5ดาวม่วงกันก่อน มาดูนะครับว่าก่อนและหลังมันจะต่างกันแค่ไหน ตอนแรกรู้สึกว่าจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่านะครับ หรือ 700,000 ไม่แน่ใจ แล้วก็มาดูอัพเสร็จ5ดาวม่วงจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ5ดาวม่วงของผมตัวแรกของ ID นะ เรียบร้อยครับ หลังจากจบคลิปผมคิดว่าผมน่าจะดันพลังทีมได้สักประมาณ23ล้านนะ ตอนนี้ก็พลังโจมตีอยู่ที่ 800,000 กว่า มาครับ เทสรอบที่2 เหมือนเดิมครับ บอลทองอันติไป จะติดบทขยี้2ตัวเหมือนเดิมหรือเปล่า ได้บทขยี้2ตัวนะครับ แล้วก็จักรพรรดิเด็กอันติ ได้เป็น4ตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฟูยุไค ได้มาเป็น28ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นมาเกือบ10ล้าน ก็ถือว่า คุ้มค่านะครับ แต่ว่าคงจะอยู่ได้อีกไม่นาน ขอเทสอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอน meta จักรพรรดิเด็ก2เข้า มันก็น่าจะตก meta ลง แต่ผมก็อยาก พามันดันไปจนสุด meta เลย ผมจะไม่ย่อยทิ้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวลูกรักของผม มาดูอีกรอบหนึ่งครับ ว่าจะได้ damage เพิ่มขึ้นหรือเปล่า อยากได้สัก30ล้านอะ บทกระยี่4ตัวนะ รอบนี้ได้เป็น24ล้านนะครับ ก็จะประมาณ28ล้านสูงสุด โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับลูกรักตัวแรก ของผมที่ผมรักสุดหัวใจเลยนะครับ ตัวนี้ ก็จะใช้ไปจนอาจจะเซิร์ฟปิดหรือมันเล่นไม่ได้ใน meta เลยก็ได้นะ แต่ว่าช่วง meta เกเดียวผมก็จะเล่นไปแบบนี้